การบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน การบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ตัวอย่างหาผลบวกของเศษ1ส่วน2บวกเศษ7ส่วน9ค่ะ วิธีทำเศษ1ส่วน2บวกเศษ7ส่วน9นะคะ เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะบวกหรือลบเศษส่วนกันได้นะคะ ตัวส่วนต้องทำไมกันคะ เท่ากันค่ะ เรามาดูกันค่ะ ทำยังไง เศษ1ส่วน2นำ9มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมค่ะ ส่วนเศษ7ส่วน9นำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะได้9ส่วน18ค่ะ บวกด้วยเศษ14ส่วน18นักเรียนคะ ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราสามารถทำอะไรได้เอ่ย บวกได้เลยค่ะ9บวก14เท่ากับเศษ23ส่วน18ค่ะ แต่เศษ23ส่วน18ต้องตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ ต้องทำให้เป็นอะไรเอ่ย จำนวนคละค่ะ ก็จะได้1เศษ5ส่วน18ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างหาผลลบของเศษ5ส่วน6ลบเศษ5ส่วน18ค่ะ วิธีทำมาดูกันค่ะ ต้องทำอะไรให้เท่ากันก่อนคะ ตัวส่วนค่ะ 6 คูณอะไรให้ได้ส่วน18ใช่ไหมคะ6คูณ3ค่ะ แต่3ต้องคูณทั้งตัวเศษและก็ตัวอะไรเอ่ย ตัวส่วนค่ะ5คูณ3 6คูณ3นะคะ ลบ5ส่วน18เขียนคงเดิมไว้ค่ะ เท่ากับ5คูณ3เท่ากับ15ส่วนด้วย18ลบด้วย5ส่วน18นะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ทีนี้นำ15ไปลบกับ5ก็ได้10ส่วน18แต่10ส่วน18ตรงนี้สามารถทำให้เป็นอะไรเอ่ย เศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการนำ2ไปหารนะคะ นำ2ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้เศษ5ส่วน9เศษ5ส่วน9นะคะ คือคำอะไรคะคำตอบของข้อนี้